ワンピースバウンティーラッシュ。
สิบ บาทก็สามารถลุ้นเป็นเจ้าของ ไอ ดี ดองเพชร หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน เพชรได้ แนะนำเว็บนี้เลยครับ Zombie Rush เว็บสุ่ม ไอ ดี ดองเพชร no เกียร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นยังไม่พอมีโอกาสลุ้นได้ EX ติดมาใน ไอ ดี อีกด้วย มีทั้งระบบ iOS และ Android กดลิงก์ใต้ description ได้เลย
เอาแล้วครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ChinLi Channel กันนะผมมาอยู่กับตัวละคร S-Hawk กันอีกครั้งหนึ่งนะผมแต่รอบนี้นะผมผมได้ทำการเปลี่ยนเหรียญเป็นสายหมัดแบบ True Damage ที่แท้ True แล้วนะผมนั่นคือการใส่ Attack นะผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะผมแล้วบวกกับการใส่ flat damage หรือ flat attack เข้าไปเพิ่มด้วยอีกนะผมอีก สองร้อยหกสิบ เลยนะผมก็เรียกได้ว่าเอา damage แบบดันสุดทางไปเลยนะผมคือผมไม่มีเหรียญ attack ร้อยหกสิบนะผมไม่งั้นถ้ามีเนี่ยผมคงใส่ไปแล้วนะผมก็เลยใส่ได้สูงสุดได้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะผมซึ่งบอกได้เลยว่าหลังจากการใส่เซตเหรียญนี้นะผมบอกว่าสุดจัดมากๆเลยนะผม damage นี่คือสามารถยืนตีปกติกับน้องงูได้สบายเลยนะผมแต่มันมีเงื่อนไขอยู่นะผมว่าน้องงูเนี่ยต้อง damage ไม่มากพอนั่นเองนะผมหรือว่าตัวน้องงูเองเนี่ยเขาต้องไม่ใส่ attack มามากจนเกินไปจนทำให้เราเลือดลดต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นั่นเองนะฮะคือตัวละครตัวนี้นะผมบอกเลยเลยว่าถ้าเลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือตัวน้องเนี่ยเก่งแบบจัดๆเลยนะผมทั้งถึกทั้งกันสถานะนะผมแต่ถ้าเกิดว่าเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่นะผมพริบตาเดียวเท่านั้นนะผมไปเกิดใหม่ได้เลยนะผมไม่ได้หมายถึงศัตรูนะผมหมายถึงเราเองนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นนะผมน้องค่อนข้างที่จะต้องพึ่งพาการฟื้นฟูนะผมแล้วก็บวกกับไฟที่หลังในการหลบ damage เยอะพอสมควรนะผมในการยื้อให้ตัวเองเนี่ยมีเลือดกลับคืนมามากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะผมเพื่อที่จะสามารถจัดการศัตรูได้ทันท่วงทีนะผมแต่ข้อเสียเลยนะผมก็คือการโจมตีสามฮิตของน้องเนี่ยบางทีก็เป็นโจทย์ที่ยากพอสมควรนะผมที่จะทำให้เราได้ไฟมานะผมหรือบางครั้งนะผมถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไฟมาเนี่ยถ้าโดน damage ที่เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดเนี่ยคือยังไงการันตีว่าเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะผมแล้วก็ skill สองเนี่ยที่เหมือนจะไร้ประโยชน์นะผมเพราะใช้ไม่ค่อยจะโดนเลยนะผมไม่ค่อยได้ชาร์จเลยนะฮะเพราะระยะมันสั้นจนเกินไปนั่นเองนะผมทำให้ตัวละครน้องเนี่ยเหมือนออกแบบมาเหมือนจะดีนะผมแต่มันจะไม่สุดเท่านั้นเองนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมเลยแล้วกันนะผมว่าตัวละครน้องเหยี่ยวใน meta ปัจจุบันนะผมกับเซตเหรียญสาย damage แบบสุดจัดนะผมจะเป็นยังไงบ้างใน meta นี้นะผมไปดูกันเลยครับ
ใครที่กำลังมองหาพื้นที่ในการซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี เกม One Piece Bounty Rush มาที่นี่เลยครับผม กลุ่มแอดเอกใจเกเรนะผมมีสมาชิกถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คนนะฮะต้องการซื้อขาย ไอ ดี หรือ ไอ ดี ดองเพชรนะผมไม่ว่าจะเป็นระบบ iOS หรือ Android สามารถติดต่อไปที่แอดมินเอกพัฒน์จูจิตได้เลย รับรองปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลิงก์อยู่ใต้ description นะฮะของแท้ต้องแอดเอกใจเกเรเท่านั้น
โอเคครับผมมาอยู่เกมแรกนะผมกับด่าน Impel Down เลเวลหกนั่นเองนะผมเดี๋ยวผมจะวิ่งไปบวกกับน้องงูแล้วกันนะผมพยายามไปธงสองฝั่งตรงข้ามนะผมตัวละครตัวนี้ไม่เหมาะกับการตะลุมบอลเป็นอย่างยิ่งนะผมเพราะว่าตัวละครตัวนี้จะเก่งกับหนึ่งหนึ่งเท่านั้นนะฮะคือถ้าเกิดตะลุมบอลเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทางของเขาเท่าไหร่นะผมคือเราต้องการอยู่ในธงคนเดียวไงเพื่อจะได้ตีไม่ชะงักเอ้ยหลบออกมาก่อนเอาไม่มี damage อย่างนี้ขอเลยขอฮิตที่สามโอ้โหไม่ได้ว่ะโดน skill หนึ่งน้องมานะผมแต่ไม่เข้าเลยเพราะว่าน้องงูไม่ได้ใส่ attack มาใช่ไหมล่ะอย่างนี้ผมก็หวานเจี๊ยบเลยครับผมขอนวดหน่อยนะโอเคเด้งเลือดสู้ได้อยู่ครับผม ค่อยๆตีธรรมดาไปนะผมเอามาตัดน้องออกให้ได้ก่อนนะผมคือจริงๆแล้ว skill อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ในการจัดการน้องนะผมเพราะตัวละครน้องเนี่ยถ้าเราใช้ skill ใส่น้องเนี่ยเราจะโดนลบ attack ลงนะเพราะฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้ skill นะผมตีนวดธรรมดาไปเรื่อยๆเอานะผมนี่ไงอู้หลบได้อีกว่ะหลบมาโอ้โหเขาติดไฟอีกแล้วไอ้นี่มันอมตะไม่หยุดเลยเว้ยเออตีเข้าสักที โดนไปชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่งน้องจะไปไหนไม่ให้ไปโอ้โหโดนไปอยู่นะผมคือโดนไปครึ่งหลอดอยู่นะผมสำหรับการโจมตีธรรมดาของเรานะผมคือไม่จำเป็นต้องใช้ skill เลยนะฮะคือเราก็ทำ damage กับน้องเข้านะผมถ้าเกิดว่าใส่ attack มากเพียงพอนะผมแล้วน้องก็ตีเราไม่เข้าด้วยนะผมถ้ามาหนึ่งหนึ่งนะเนี่ยอย่างเงี้ยมาหนึ่งหนึ่งมาอีกแล้วอีกตัวหนึ่งคนละตัวจากเมื่อกี้โอเค damage ไม่เข้าเราก็หวานเจี๊ยบแต่เอาติด boost ด้วยแบบนี้ก็ chill เลยครับผมค่อยๆตีธรรมดานวดไปเอาขอฮิตที่สามให้โดนเออได้ไฟเอาไม่ได้เหรอเออได้ไฟอยู่นะผมแต่กระเด็นเฉยเลยนะโดนฮิตที่สามของเขาเหมือนกันนะผมจะไปไหนแล้วน้องเออเรียบร้อยครับผมตีธรรมดาจนตายเลยนะผมไม่ต้องใช้ skill เลยนะผมเราแค่ต้องค่อยๆนวดเท่านั้นเองนะผมดึงธงไปฮะจะมีน้องมาอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เหมือนศัตรูจะวิ่งขึ้นมาหนึ่งตัวเพราะฉะนั้นเราต้องเปิดก่อนได้ปูดนี่ไงเออเรียบร้อยโซโลเขามีฮาคิไหมนะน่าจะไม่มีปะ น่าจะไม่มีเราเล่นได้นะผมถ้าไม่มีเราสู้ได้อยู่นะเอาน้องมาอีกชิปหายแล้วไงโอ้โหมีไฟด้วยขอสับโซโลก่อนละกันแล้วก็มาเลงน้องต่อเรียบร้อยขอมีมีไฟมีไฟก็ซัดหมดมีไฟก็ซัดหมดเอาตีธรรมดาก็พอเมื่อกี้เราได้ damage จากการใช้ skill โดนโซโลนั่นเองนะผมก็เลยตีธรรมดาแรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมเพราะว่าได้ attack เพิ่มมานะผมเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องใช้ skill ผมตีธรรมดาจนน้องตุยเย่ได้เหมือนกันนะฮะคือตัวละครเราเนี่ยจะชนะน้องได้เนี่ยผมว่าเน้นแค่ตีธรรมดาก็น่าจะเพียงพอผมเพราะใช้ skill ใส่น้องเนี่ยไม่ค่อยเข้าเลยนะผมเผลอๆโดนทำให้เราตีน้องเบาลงอีกต่างหากนะผมโอ้โหมากันอย่างเยอะแล้วเป็นนี่กากกันหมดเลยแต่ว่าเราดึงทันว่ะนี่มัน S-Hawk สายวิ่งไงแล้วนี่ไงปาดไปก่อนเฮ้ยกระทืบกันใหญ่กระทืบกันใหญ่เลยใจเย็นๆทีละคนทีละคนขอโดดธรรมดาไปก่อนนะผมเฮ้ยสายฟ้าสายฟ้าแต่เรามีไฟงั้นเราก็ผ่าโลกไปสิครับผมตายไปซะเอาอีกตัวหนึ่งขอฟันธรรมดาเออเรียบร้อยผมแตกบวชนะผมนี่กะคือเราสู้ค่อนข้างสบายนะผมเพราะตัวละครที่มี knockback เยอะเนี่ย S-Hawk ค่อนข้างที่ชอบมากๆนะผมเพราะว่ามันฟื้นฟูเลือดได้ยับยับเลยนั่นเองนะผมเหลือแค่โซนธงไว้อย่างเดียวก็พอผมเหลือแค่ยี่สิบวิสุดท้ายนะครับผมมันจะมีคนขึ้นมาหรือเปล่าถ้าไม่มีเราต้องลงไปเล่นแล้วฮะข้างล่างธงหน้าบ้านศัตรูมีเยอะเลยเอาน้องงูน้องงูมาเดี๋ยวต้องกลับไปก่อนโอ้โห perfect dodge ได้เฉยหลบออกมาก่อนแต่ว่าเขาได้ไฟเราไม่ได้ไฟแต่ว่าเราสู้หนึ่งหนึ่งในธงเนี่ยน่าจะได้อยู่เอาหนีเลยครับผมน้องงูหนีเลยนะฮะเหลือแค่ยื้อธงกลางไว้ขอปาดแทงหน่อยอาคมเฉือนไปสิครับผมเรียบร้อยแตกไปเลยนะผมก็จบเป็นเรียบร้อยผมสำหรับเกมแรกนะผมโอ้โหแต้ม เก้าพันสองร้อย เลยนะผม โอเคครับผมมาอยู่เกมที่สองกันบ้างนะผมกับด่านเดิมเลยนะผมแต่เพิ่มเติมคือมีน้องงูสองตัวนะผมตอนเปิดเกมมานะฮะเหมือนไม่มีคนเอาธงดีนะผมก็ต้องเป็นเราแล้วแหละฮะที่จะต้องวิ่งมาเอานะผมแต่โรเจอร์จะวิ่งมาหาเราหรือเปล่ามาจริงด้วยวะหลบก่อนฮะอุ้ยเนี่ยอันนี้มัน fix damage ขอปาดเฉือนไว้ก่อนไม่ทันวะไม่เป็นไรขออนุญาตปลุกไฟขออนุญาตปลุกไฟนะครับผมตีไฟแล้วก็สบายแล้วผมโรเจอร์มาเลยขอเล่นกับโรเจอร์ก่อนอย่าเพิ่งดึงเสร็จมาขอปลุกไฟต่อเนื่องปลุกไฟแล้วก็ผ่าโล่นะผมเหมือนเราจะตีปกติใส่โรเจอร์ไม่เข้านะครับผมเพราะ damage มันมากเกินไปนั่นเองนะผมนี่ก็อาจจะเป็นข้อเสียของเซตเหรียญนี้นะผมเพราะเราใส่ attack มากจนเกินไปนะผมทำให้การโจมตีปกติธรรมดาของเราเนี่ยอาจจะทำ damage โรเจอร์ไม่ได้นะผมแต่ว่า skill เนี่ยทำได้แน่นอนนะฮะคือต้องใช้ skill ในการฆ่าเอานะผมเพราะว่าการโจมตีปกติธรรมดาของเราเนี่ยอาจจะเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี โรเจอร์นั่นเองนะผมทำให้โรเจอร์เนี่ยเด้งเลือดสู้ได้นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องหวังพึ่งจากการใช้ skill แทนนะผมยกเว้นโรเจอร์บางตัวที่เขาใส่ def เยอะๆก็อาจจะตีเข้าอยู่นะฮะโอเคเหมือนจะมีคนชาร์จอยู่ตรงนี้ขอสนุกด้วยคนขอปลุกไฟในตัวคุณก่อนเอาล้มหมดแบบนี้ก็สวยเลยผมผมชาร์จรอเลยแล้วก็อาคมผ่าโลกปูแตกคู่นะผมอย่างสวยเลยนะผมแล้วเป็นนิกามาโอเคโรเจอร์เล่นไปโอ้โหโรเจอร์หลบได้สวยมากโอเคผมยื้อให้แต่ว่ามัน dodge ได้โอ้โหขอโทษเลยเพื่อนผมยื้อไม่ไหวโอ้โหเพื่อนตายไม่เป็นไรผมฆ่าตัวนี้ให้ก่อนเลยนะผมนี่ชุดเดียวก็เกือบตายได้เอ้ยเอ้ยทีละคนทีละคนโอ้โห knockback ไม่พักเลยนะผมขอเข้าธงหน่อยได้ไหมผมว่าน่าจะไหวอยู่นะผมถ้าผมได้เหยียบในธงขอเข้าธงหน่อยขอตีเออนี่กาแตกหนึ่งตัวนะผมเราติด boost ด้วยนะผมเหลือเอสเน็กนั่นเองนะผมแต่ว่าน่าจะเหนื่อยอยู่นะเอ้ยโรเจอร์มาว่ะจะเสี่ยงได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวมันวิ่งมาปาดเราทำไงเนี่ยเลือดต่ำกว่าครึ่งหลอดคือตายเลยนะผมต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือเราสู้น้องไม่ได้นะผมเราไปทำอย่างอื่นดีกว่านะผมคือถ้ายื้อต่อไปมันก็พอจะไหวนะผมถ้าเป็นหนึ่งหนึ่งนะผมแต่ว่ามันอยู่ตรงธงหน้าบ้านศัตรูนั่นเองนะผมถ้าเกิดว่าเขาเกิดมาแล้วมีใครมาสมทบเข้ามาเนี่ยผมว่าอาจจะไม่รอดเอาได้นะผมอาจจะไม่ใช่ทางที่ดีของเรานะฮะถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยมาทำให้เราเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ขอปาดโรเจอร์ไปก่อนอุ้ยไม่เป็นไรแลกกันไปขอไฟหน่อยนะผมนี่เล่นกับโรเจอร์น่าจะสนุกกว่านะฮะมาสิโรเจอร์จะไปไหนขอเฉือนหน่อยไม่โดนใครเลยไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวน้องงูหลบไปก่อนผมจะไปเล่นโรเจอร์อย่าดึงธงสิเฟยขอตีหน่อยฮะตีเอา cooldown skill หนึ่งนะผมเราตีท่าชนะทางเราจะได้ลด cooldown skill หนึ่งยังไงเราเฉือนไปก่อนนะผมโอ้โหเด้งเด้งกลับคืนมายังไม่ตายเหรอพี่โอ้โหอึดไปไหนผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรดึงเสร็จปุ๊บนั่นแหละชะตาขาดสักเถอะสับครึ่งไปเลยเออเพื่อนเราดึงกลับมาได้อยู่ดีนะครับผมแล้วก็ขึ้นมาโซนข้างบนต่อนะผมเอาโรเจอร์มาดึงแล้วนะผมไม่เป็นไรเราไปเอ้ยโอ้โหมีคนมาบุกมีคนเนียนมีคนแอบเนียนเป็นสายวิ่งเว้ยเฮ้ยนี่กะวิ่งหน้าตั้งไปหน้าบ้านเลยเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปจัดการให้เนี่ยน้องงูใจเย็นน้องงูอาจจะสู้ยากนะผมผมสู้ได้ให้ S-Hawk จัดการดีกว่ามาเซราฟิมรวมตัวขอจับหน่อยไปไปกันธงเพื่อนไปกันธงเดี๋ยวผมกันให้มาเลยเรียบร้อยผมโอ้โหฮิตละหมื่นแล้วติด boost ยังไงล่ะโคตรจะแรงเลยนะผมแล้วก็ลงไปเติมข้างล่างต่อเอาน้องงูตัวหนึ่งใกล้ตายขอสับฮิตที่สามมาหน่อยขึ้นดาบเรียบร้อยผมแตกหมดเลยนะผมก็น่าจะจบไปเรียบร้อยผมสำหรับเกมที่สองนะผมโอ้โหเก็บไปเจ็ด kill เลยนะผมสำหรับตานี้นะฮะ
名実ともに俺たちは世界一の海賊団だ。
攻撃開始。
โอเคครับผมมาอยู่เกมสุดท้ายกันบ้างนะผมกับตัวละคร S-Hawk สาย damage แบบสุดจัดนะผมมาดูกันว่าใน meta ปัจจุบันเนี่ยเป็นไงบ้างนะผมสำหรับ S-Hawk ตัวนี้นะผมจากที่ลองใช้มานะผมเหรียญนี้ก็ถือว่าไม่แย่เลยนะผมสามารถงัดกับตัวละครน้องงูได้สบายนะผมถ้าเกิดว่ายืนหนึ่งหนึ่งในธงอย่างเงี้ยผมว่าพอจะไหวอยู่นะผมแต่ถ้าน้องงูติด boost หรือว่ามี attack มากเพียงพอเนี่ยผมว่าเราก็ต้องหนีให้ไวนะผมไม่ใช่ตัวละครที่เราจะไปงัดได้ง่ายๆนะผมแต่ทางที่ดีนะผมเราเล่นกับตัวละครที่เราเล่นได้ง่ายดีกว่านะผมถ้าเกิดน้องงูเนี่ยถ้าจำเป็นจริงๆนะผมค่อยเล่นนะผมไอ้โรเจอร์อย่างเงี้ยเราพอไหวขอเฉือนไปก่อนเอาแตกเลยนะผมหลบไปหนึ่งทีแล้วก็วิ่งขึ้นมาข้างบนเหมือนจะเป็นลูฟี่ อี เอ็กซ์ นะผมไม่เห็นมานานมากขอเติมไฟอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรัวหมัดรัวหมัดรัวหมัดแล้วผ่าโลกสิครับผมโอ้หนวดขาวมาสั่นไหวช่วยชีวิตไว้เลยนะผมโอเคแล้วก็สับต่อครับผมเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเรามี double เซราฟิมยังไงล่ะเซราฟิมสองคนจะมาแพ้ได้ยังไงเรียบร้อยครับผมลูฟี่ เอ็กซ์ ก็ลูฟี่ เอ็กซ์ เถอะนะผมเหมือนจะมีคนวิ่งมาเป็นเอ่อโรเจอร์นะผมขอปาดเฉือนไปก่อนอุ้ยโอ้ชิบหายแล้วขอโทษเพื่อนเขาผมเพลอไปทบ damage โอเคเพื่อนเราหลบ damage ได้อยู่นะผมไม่ให้หนีไปหรอกฟันเข้าไปครับผมฟันเข้าไปโอ้ตีไม่เข้านะผมเขาเด้งเลือดสู้ยังไงล่ะลงมาก่อนเรามีไฟเรามีไฟโอ้โหตรงนี้มันนัวเกินไปจริงๆไม่เหมาะกับเราเลยนะผมไม่ควรอยู่ตรงนี้โอ้โหท่าสองยังใช้ไม่ได้เลยโดนอะไรไม่รู้นะผมแต่ว่าไม่ตายนะฮะแล้วก็ไม่ลดเลือดด้วยเล่นโรเจอร์ต่อครับเล่นโรเจอร์ต่อไม่มีตัวเล่นแล้วขอเติมไฟหน่อยเพื่อนผมขอเติมไฟหน่อยเออสวยครับผมขึ้นมาข้างบนแล้วเตรียมปาดเฉือนไปหนึ่งทีนะผมน่าจะถึงอยู่นะครับผมเราทะลุเอ้ยโรเจอร์วับโรเจอร์วับขอเฉือนหน่อยตีไม่เข้าเลยนะผมเพราะว่าเขาเด้งเลือดสู้นั่นเองนะผมอันนี้อาจจะไม่ได้ใส่ def มาแน่เลยนะผมไปไหนแล้วโรเจอร์วิ่งไปหน้าบ้านแล้วเอ้ยธงสองบ้านเรานะผมเรามีไฟเราไม่ต้องกลัวอยู่แล้วเฉือนไปก่อนนี่ไงตายสักทีนะผมกลัวจะตายได้นะคือตีธรรมดาไม่เข้าเพราะว่าเขาเด้งเลือดสู้นั่นเองนะผมโอ้ข้างล่างอย่างนัวเลยไอ้นัวอย่างนี้เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะผมแต่ว่ามันไม่มีทางเลือกต้องช่วยเพื่อนหูเตะเข้าชิปหายแล้วมีตัวตัดเลือดมาด้วยนะผมเป็นโนแลนนะฮะหนีออกมาก่อนนะผมหามุมเล่นก่อนฮะตรงนี้ไม่ดีตรงนี้มันเยอะเกินไปนะผมอาจจะไม่ปลอดภัยสำหรับเราขอเติมไฟหน่อยได้ไหมเนี่ยดันไม่โดนนะผมหลบมาก่อนนะผมเตรียมตัวเฉือนไปเลยนี่ไงเออใครระเบิดแถวนี้โอ้โหเติมไฟเลยขอเติมไฟกับโรเจอร์นี่แหละครับผมคือเราอาจจะตีธรรมดาไม่เข้านะผมแต่เติมไฟน่าจะง่ายอยู่นะผมไปไหนขอตีธรรมดาค่อยๆนวดค่อยๆนวดน่าจะไม่เด้งเลือดเออไม่เด้งเลือดอย่างนี้แหละดีแล้วนะผมอย่าเพิ่งไปไหนขอเฉือนหน่อยผ่าโลกไปโอ้โหเด้งเลือดกลับคืนมาเลยนะผมเพราะว่ามีการตายนั่นเองนะฮะ skill ตรงนี้เราสามารถใช้ได้นะผมเฉือนไปเลยเออโอ้โหโดนน้องนะฮะถ้าโดนน้องคือโดนลบ buff attack นั่นเองนะผมไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แล้วน้องมาอย่างนี้ก็เล่นกับน้องสักหน่อยโอ้โหโดนถีบอัดกำแพงโอ้โห เร่งเลือดกลับคืนมาสู้ได้อยู่นะผมต่อให้น้องจะมี boost นะผมโชคดีที่เขาไม่ได้อัพ damage มันเยอะเท่าไหร่แต่ว่าเหมือนจะเริ่มเจ็บแล้วชิบหายแล้วไงไม่ดีมั้งเนี่ยแบบนี้ไม่ดีมั้งเนี่ยขอเอาเลือดก่อนเลยโอเคมี buff แล้วก็สู้ได้สิครับสู้ได้แต่ว่านะโรเจอร์อย่าเฮ้ยน้องเดี๋ยวขาผมไว้ทำไมผมจะลงไปขัดโรเจอร์ชิบหายแล้วยังดีนะเรามีสี่ธงนะผมโอ้โหเสียไปเลยผมงั้นต้องเฉือนเลยแล้วกันโอเคก็จบไปเท่าไหร่ผมสำหรับเกมสุดท้ายผมก็ฝากกดไลค์กันนิดนึงนะผมถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่อไปสามารถกด subscribe ได้เลยนะผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับเจอกัน จง subscribe